แกจะทำอะไร ไป ไปนะ
ขอโทษหม่อมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะขอโทษขอโทษหม่อมเดี๋ยวนี้
อย่านะ แหม หม่อมอุตส่าห์มาถึงที่นี่ ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ดิฉันรับใช้เหรอคะ
ฉันไม่ได้มีธุระกับหล่อนหรอกอย่ะ แต่ฉันมีธุระกับคุณผู้หญิงแห่งแสง อุ้ย คุณโชติรสเขาต่างหากล่ะ ฉันลองทำไส้กรอกปลาแนมมาให้แม่โชติรสเขาลองชิมดูนะยะ
อ๋อ งั้นเหรอคะ ถ้างั้นก็เชิญค่ะ อ้าวตายจริงละมุนทำไมถึงซุ่มซ่ามอย่างนี้ล่ะ ดูสิ ของหกเลอะเทอะหมดเลยอ่ะ แหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย สงสัยว่าคุณผู้หญิงของหม่อมคงจะอดชิมของดีฝีมือหม่อมแล้วละสิคะเนี่ย
แกกล้าทำอย่างนี้กับหม่อมได้ยังไงฮะ มานี่เลย ขอโทษหม่อมเดี๋ยวนี้
นี่แกจะทำอะไร ไป ไปนะ
ขอโทษหม่อมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะขอโทษขอโทษหม่อมเดี๋ยวนี้
อย่านะ
ขอโทษหม่อมเดี๋ยวนี้
หยุดนะไปนะ แกกล้าดียังไงอะ
ไปนะกล้าดียังไงฮะ
ไปไปนะ
ทำอย่างนี้กับหม่อมได้ยังไง
ไปนะ ไปนะ ไปเดี๋ยวนี้นะ
ขอโทษหม่อมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะขอโทษขอโทษหม่อมเดี๋ยวนี้
อย่านะ
ขอโทษหม่อมเดี๋ยวนี้
หยุดนะไปนะเฮ้ยอีละมันทำไมคุณด่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดนะ นี่แกกล้าดียังไงอะ ถ้าแกมีเวลานะ ก็ช่วยทำของให้หม่อมของแกใหม่แล้วกัน
ทำหัวเราะดีไปเถอะ เพราะแกจะไม่ได้อยู่หัวเราะที่นี่อีกนานนักหรอกนางกาฝาก
แกจะทำอะไร ไป ไปนะ
ขอโทษหม่อมเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้นะ
ขอโทษขอโทษหม่อมเดี๋ยวนี้
อย่านะ
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม